โอ้ย น้องผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้โทร1169ไหมเดี๋ยวขยับมอเตอร์ไซค์ไปนู่นเดี๋ยวผมดูรถให้ น้องไม่ได้มาด้วยกันกับน้องผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ครับ
น้องผู้หญิงมาคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนูลงเต็มเท้าไม่ได้ใช่ไหมครับมันเจ็บใช่ปะ
มันเดินช้า
ดูมือเดี๋ยว โอ้ยพี่แสบแทน มันล้มฝั่งนี้แน่ๆแหละเท่าที่ดูโอ้พี่ๆเขามาอยู่กันแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหอยู่ได้โคตรหล่อ I have to go now because it's raining. Can I? Oh dear.
Raining.
So I'm going, okay?
Okay. Your camera.
Yeah, my camera. I have to go now.
You're talking too much.
<laughs> Talking too much.
Daddy,
Oh dear.
Stopping yours.
Okay, I have to go now. Say I love you.
I love you, Daddy.
Give me a kiss. A kiss on the camera. Give a kiss on the camera.
Cheese.
Give the kiss. Kiss the camera. Very good. Okay, I have to go now. I love you. I love you. You stay inside, okay?
Okay, Daddy. I got it right.
You stay inside the house. I love you. No running, okay? เอาอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว โอ้ยแดดออกฝนตกเกินปุยมุ้ยแดดออกฝนตกเกินปุยมุ้ย โอ้โหเป็นไปได้ยังไงวะ บ๊ายบาย อ๋อฝนจะหยุดตรงนี้ตกตรงข้างหลัง แฮเขตแบ่งฝนแล้วป่ะเนี่ย เราต้องทำเวลาสักนิดเดียวก็ได้ครับ รู้สึกว่าฝนมันจะไล่หลังผมมาจริงๆมันได้ไล่หลังหรอกมันก็ตกอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เราต้อง รีบ ขับผ่านหาฝนหานี้ออกไปให้ได้เฮ้ยมือถือตรงนี้ หวังว่ามึงจะไม่เป็นอะไร โอ้อย่าดักหน้าดักหลังนะเว้ย กลัวว่าข้างหน้าก็จะมีข้างหลังก็จะมาเดี๋ยวก็จะ <laughs> หาที่หลบที่พักไม่ได้นะครับดูฝั่งนู้นก็มี โอ้ยวัววิ่งวัววิ่ง แม้แต่วัวก็กลัวฝนแล้วกูเป็นคนกูก็นี่แหละ ต้องรีบสักนิดหนึ่ง โอ้ เกรงว่าจะเป็นการหนีเสือป่าจระเข้นะครับวันนี้ ข้างหน้าก็เป็นมืดๆครึมๆ ข้างหลังนี่ก็พึมพำพึมพำมาแล้วนะครับดูตรงนี้ก็หยดน้ำ <laughs> ตัวจะรอดไหม ฝนอะไรมาดีกับตัวคนเดียว คิดถึงลูกก็คิดถึงลูกนะครับอยากอยู่กับลูกแต่ว่ามันก็ต้องไปทำงาน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพ่อมาใหม่ลูก เดี๋ยวอันนี้ร่วง เก็บข้างในนี้ มือถือด้วย อ่ะทั้งมือถือ ทั้งแมสยัดมันเข้าไป ไหนนี่ โอ้ช่องใหญ่ใช้ได้นะ ไม่กลัวอะไรเปียกแล้วคราวนี้ กลัวแต่กล้องนี่แหละที่ว่ามันมีแจ็คต่อไมค์ กลัวมันช็อต เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน แล้วก็จะเช็ค เดี๋ยวต้องเช็คเรดาร์ฝนสักนิดหนึ่งนะครับข้างหน้าในเมืองขอนแก่นนี่มันตกหรือเปล่า มันก็จะอยู่เยื้องๆหน่อยนะครับอยู่แถวแถวบ้านฝางก็น่าจะตรงดิ่งเข้าเมืองนะถ้าเป็นอย่างนี้นี่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ 3.0 นี่ โอเค โอ้ เจ๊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  เยอะ ฮึ โอ้ย <laughs> ลงแม่งทุกหลุม โอเค ไปกันเลย ยิงยาวๆเข้าสู่ขอนแก่น หวังว่าฝนจะไม่ตก อันนี้คือความหวัง อันลมลำแรงๆของ SoL Rider ก็นี่แหละครับยืนพื้นประมาณ118 119 120ลมแรงแรง <laughs> ผมว่าไม่รอดแน่นอน โอ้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  โอ้โอ้ เป็นอะไรไหม โอ้ย คนน่าจะปลอดภัยอยู่นะ ไม่ได้ไหมพี่ สักครู่นะครับ น้องผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ไปโรงพยาบาลดีกว่านะ
โทร ให้โทร1169ไหม
หรือโทรหาใคร เดี๋ยวเราก็ออกทางก่อนเนาะ
โอเคเดี๋ยวขยับมอเตอร์ไซค์ไปนู่นเดี๋ยวผมดูรถให้
ครับครับขอบคุณครับพี่
โอเค น้องไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
น้องไม่ได้มาด้วยกันกับน้องผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ครับ
น้องผู้หญิงมาคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เราอยู่ในรถกระบะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วหนูลงเต็มเท้าไม่ได้ใช่ไหมครับมันเจ็บใช่ปะ
มันเป็นชาชา
อ๋อเป็นช้าๆเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นบ้านหนูอยู่ไหน
หนูอยู่บ้านข้างนอก
ไม่โทร1169นะ
ไม่
ไม่ใช่ไหมมีคนมารับไหม
หนูกำลังจะกลับบ้าน
กลับได้อยู่เลยสภาพนี้ ดูมือเดี๋ยว โอ้ยพี่แสบแทน เดี๋ยวอันนี้เป็นยังไงครับหมายถึงว่า
ค่ะ
ยังไงกัน
น้องเขาตัดออกไปนู่นเลยค่ะ เราก็ตกใจเราก็มาทางตรงดีๆออกไปนู่นเลย
อันนี้ได้ชนกันหรือยังครับหรือว่ายัง
ค่ะ
ชนแล้วอยู่ชนอยู่นะ เดี๋ยวก็ขอเบอร์กันไว้แล้วกัน คุยกันยังไงเคลียร์กันเพราะว่า ที่ดูก็ไม่เนี่ยตรงนี้ มันล้มฝั่งนี้แน่ๆแหละเท่าที่ดู ฝั่งนี้ ครับ
ไม่ผมห่วงคนตอนนี้ผมห่วงน้องเขาเนี่ยแหละ
น้องเขาตัดใช่ไหมพี่เท่าที่ดู
ตัดนะ
อ๋อใช่ไหม
เบรกกลางรถมันยาว
อ๋อพี่เบรกเลยเนาะ
เบรกก็บอกขาผมมา
มีคลินิกอะไรที่ไหนก็พาน้องเขาไปล้างแผลก็น่าจะได้พี่ เอาไปล้างแผลก่อนเนาะไปให้เขาเช็คดูเนี่ยน้องเด็บยืนไม่เต็มเท้ากลัว เผื่อ กระดูกนิ้วเท้าอะไรมันหักหรือแตกอะไรสักอย่าง เช็คก่อน โอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปละ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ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 
น่ารักจังเลย
ผมก็ตกใจกลัวรถเขาจะมาซ้ำผมเห็นรถมาไวมากเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ รองเท้าน้องกับตรงนู้น ระวังรถนะครับระวังรถ
ระวังรถค่ะระวังรถ
ขอให้เคลียร์กัน ได้ อะไรก็ไม่รู้ ขอให้โอเคทั้งสองฝ่ายนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน การขับขี่รถนี่ มีภัยมาตลอดถึงแม้ว่าเราจะ ขับขี่แบบ ระมัดระวังแต่ว่าอีกฝ่ายเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงอันนี้ผมไม่รู้ว่า ทั้งสองคนนี้คู่กรณีนี้เนี่ยเขาใครทำอะไรยังไงนะครับ เห็นบอกมอเตอร์ไซค์ตัด แล้วพี่เขาเบรก ผมไม่เห็นนะครับผมเห็นแค่รถล้มนะ โอ้ไปเองต่อเขาเรื่องของเรานะครับกลับบ้านกัน เห็นน้องเขา <laughs> เห็นน้องเขาแบบมือถลอกนะตรงเนี้ย ถลอกเลย เสียวนะครับผมใส่เสื้อแขนสั้นเนี่ยก็รู้สึกเสียวนะถ้าหากมีอุบัติเหตุจริงๆถลายไปนี่ไม่จืดนะครับอย่างเงี้ยไม่โอเค โอ้มืดลงทุกขณะแล้ว ตัวจะรอดไหม อ่ะข้างหลังว่างแล้วก็เปิดออกมา โอ้โห ไม่น่าเชื่อ128กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหน้าปัดเรือนไปแต่ GPS ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกัน ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ขนาดลมแรงนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้หมอบเลยนะครับ ไม่เคยชอบพื้นผิวถนนเหลือเกิน โอเค หยุดพักทำสมาธิสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยตะบึงตะบันออกไป โอ้เขียนแล้ว แล้วก็ จวดเลย เบานิดนึงทางร่วมทางแยก เหตุการณ์เมื่อกี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ทางร่วมทางแยกทางยูเทิร์นโคตรอันตราย โอ้โหลมมาแล้ว มีอาการแบบเวอร์เวอร์ออกกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้หนักอะไรมากสู้ได้สู้ได้ <laughs> โอ้ เบาเบาเบา มีทั้งหมามีทั้งแยก <laughs> มืดซะแล้ว ไม่น่าเชื่อว่า4 โมงกว่าๆเนี่ยมันจะมืด อ้าวอะไรอีก มีแต่เหตุเถอะเนาะข้างหน้าก็ เอาอีกแล้ว อันนั้นคือน่าจะชนเสาป่ะนะ ซาเล้ง ไปไปเอาเฮียเฮียเอาไงเฮีย เฮียเอาไง โอ้ฝนมาแล้วอันนี้ฝนจริงครับ มันมาข้างๆ โอ้รู้สึกแสบเลย เม็ดอาจจะไม่ได้โตมากแต่ว่ามีลมช่วยตีเม็ดฝนปะทะตัวเราที่วิ่ง ค่อนข้างใช้ความมาแล้วว้าว <laughs> แสบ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  ข้างหน้ามึงก็ไม่เป็นใจกับกูซะงั้นไฟแดงตั้งแต่ขี่คันนี้มานี่ไม่โดนฝนไม่ใช่นะครับโดนทุกดอก โอ้ยเขาไปอย่างนี้กันเลยล่ะ ก็ไม่มีไฟเขียวไฟแดงเลยล่ะ โอเค Here we go มาดูกันสิว่าข้าน้อยเนี่ยผู้ที่กำลังควบขับขี่ Click160 กันใน จะสามารถพาทุกท่าน ผ่านพ้นความเปียกไปได้ไหม <laughs> ท่านผู้ชมก็บอกว่าบัวไม่เปียกกูดูมึง <laughs> โอ้ yes โอ้ yes โอ้ yes อ๋อตรงนี้มันตกไปเรียบร้อย โอ้หนักด้วยอีเจ้า เดี๋ยวปกป้องกล้องกันดีกว่าเอ้ย ปกป้องแจ็คไม้ อันตรายมากๆน้ำเข้านี่ ดับอนาถเลยนะครับ <laughs> ไม่ช็อต ตอนนี้ก็เอามือมา ประคองตรงแจ็คไม้โกโป โอ้ลม ทั้งลมทั้งฝนโอ้แสบ <laughs> ว้าว ว้าย ก่อสะพาน สัตว์ โชคชะตาพาสวยจริงๆครับผม ข้างหน้าหวังว่าเมฆก้อนสุดท้ายนี่มันจะหยุดลงตรงนี้ ไม่รู้ กล้องจะเป็นยังไงแหละ โอ้เดียโอ้เดีย โอ้เดีย ผ่ามันเลยกลางๆไป เนี่ย โอ้ย ช้าเลยงานเนี่ยตรงนี้ เกือบไปจูบท้ายชาวบ้านเขา สายเบรกเดียวไม่อยู่ต้องสองเบรก เหมือนฝนมันจะหายไปแล้วตอนนี้ ไป ในขณะที่คุณพอมีเวลาคุณก็ พามันทะยานไปเลย แน่ ท่าทางไม่มีฝนแล้วนะครับอันนี้คือท่าทาง ความจริงถ้ากูเข้าเมืองแล้วมึงตกลงมาก็ไม่หาเหมือนกัน โอ้ถนนแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันจะดีเลย คอนกรีตนี่ที่มันมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะต่อในระหว่างแผ่นของคอนกรีตเนี่ยรู้ได้เลย มองไปเรียบเนียนแต่ว่าพอรถมอเตอร์ไซค์คันนี้วิ่งผ่านเนี่ยคล้ายๆกับว่ามึงเป็น ตัวตรวจจับความไม่เรียบของพื้นถนน <laughs> โอ้พี่ๆเขามาอยู่กันแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหอยู่ได้โคตรหล่อ ถ้าเป็น หนังจีนกำลังภายใน ประมาณว่าโดน หมัดฝ่ามืออะไรสักอย่างแล้วก็ร้องดัง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก่อนนั้นแหละกันผู้ชมสิ่งแรกที่จะต้องทำกับรถคันนี้ถ้าหากคุณต้องขี่ทางไกลเลยคือโชคโชคโชคและก็โชค ก่อนเพื่อนนะครับ <laughs> โอเค alright wait a minute ว้าว ว้าว กูได้ใช้ความคล่องตัวของรถแล้วคราวนี้ ว้าย